ไปไปไปเอง ส้มไปเลย
เล่นหน่อยนะ
ส้มส้ม
โอเคโอเค
มีฟรีสองตัว อืมก็หนามันเหลือไอ้หนึ่งละฟรีหนึ่งละ หนึ่งไม่มาคนหนึ่ง
จงทำลาย
ฟรีสอง
ภายในเวลาที่กำหนด
ฟรีฟรีฟรี ฟรีเอา
วางคนดิ
ทำแยก
ติดตั้งระเบิด
เพื่อนนี่หว่า
เรียบร้อยแล้ว
เต้ยมีดมาจากไหน
หืม
มีดอ่ะ
ทีมของคุณได้รับ
นะมันเทพเจ้ารู้ดีนะเนี่ย
วางขับได้ปะ
นี้ เอ้าลืมซื้อระเบิดอีกไม่มีใครเตือนกูเลย โยกเจ
มาอะไรวะ ไม่วิ่งมาสุดเลย
ระเบิดไปแล้ว
แสงกลางตึกสองลูก
สวยสวย สวยวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันว่าจากคน
Affirmative.
เจมี่กลาง
ระเบิดไปแล้ว
แข่งกลางสองลูกเอาเจเอาเดี๋ยววาง วางวางวาง
รับทราบ
เดี๋ยวยังนะ
Down.
ดูดูเกิดแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ทางนี้มาหมด
เกิดเกิดเกิด
ตรงไหน
ในตึกเหรอ ครับทราบครับมาแล้วครับ
เกิดมา
ดูหลังต้องก็ดิ
เฮ้ยทราบเกิดมัน ใต้บันไดใต้บันไดสร้างมากลงไปเอาดิไอ้เจลงไปเอา
เจ๊ทราบก็ได้เอา
เอายิงไปโดนอีก
รับรับ
กิจลุล่วง
ไอ้เหี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยิงกี่เม็ด
เฉีย
เกิดมาก็
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เออบอกซากมากแต่เจยิงไม่โดน
ครับทราบ
ไปดูการส่งฮะ
กลางกลางกลางส้มกลางส้ม
เอาไปหลังให้มั่งดิ
ตึกจะเข้า
โยกได้นะ
ตากแล้ว
Down.
เฮียมันแอบ
มาส่งมาส่ง
จะขึ้นเบียร์นะ
ทำมา
เข้าได้ไหมอ่ะ
ทำส้มดีกว่า
สามใบมี
มีคนนี้
เฮ้ยเบียง
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
โอเคยกเลย
เกิดเกิด
อ่า ไอตัวรู้มากเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สี่
Enemy down.
เจเอาฟรีก่อนเลยกูว่าแล้ว
หน้ารถ เอ็มเอ็มหน้ารถหลังรถอะ
<laughs>
ทีมของคุณได้
บอกแล้วอย่าหิวหิวหิวแล้วต้องรอบคอบเว้ย
สอง
กลางตึก กลางมี กลางส้มมีกลางมันมี
โยกเลยโยกเลยเจ๊ หน้าตึกเข้ามั้ง
เป็นกลางตึก
Enemy down.
มันไม่มีอ่ะ
ส้มส้มส้ม
เดี๋ยวให้ได้นะ
ส้มตาส้มตา ตาตาได้ได้เลย ตาตาตา
นะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอ็มรอแป๊บ
Enemy down.
ไปเก็บระเบิดไว้อย่าปาอย่าปา อย่าปาลำเลื่อนวักอย่าปา
วางเหล็กแล้ววางเหล็กแล้ว
เอาเล่นบัส เฮ้ยวางวางวางแล้วระเบิดอะระเบิดอะไอเนี่ยกันไว้
วางระเบิดเก็บไว้
อย่าปาเล่นนะ
วางหรือเปล่าเนี่ย
วางเลย
วางเลยแล้วเก็บระเบิดไว้อย่าปาพร้อมกันนะ
วางนะวางนะ
เอออย่าปาพร้อมกันนะ อย่าปาพร้อมกันใครปาก่อนปาเลย
ปาดิปาดิ
ปาดิใครนี้อะระเบิดอะปาดิเออ ไอ้นี่สามไม่ทันแล้ว น่าจะวิน แผลแม่ง
ประตูประตู
เข้ามาแผลแม่งฆ่าตาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มุดต่อแผลเลย
Enemy down.
กลางสอง
เจ็ดเจ็ด สามแยกสามแยกใต้ท่อใต้ท่อ เบียงมั้ง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แผลเลย ระเบิดไม่ออกอีก อ่ะสองตัวหลังส้มเนี่ย
Enemy down.
อ่ะไม่มีใครแถเลยประตูหนึ่ง ได้ช่วยเพื่อนเลย เออ
ค่อยๆเล่นไปเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ของส้ม
Enemy down.
สวย หน้าต่างมีบอกนะ
อ่า
เล่นทั้งหมดคนหนึ่งดิ
ส้มลง ไม่ลงไม่ลง
หน้าต่างมีไหม
น่าจะมีอ่ะลองปาเช็คลูกเดียว
สามสิบ
เกิดเกิดเกิดสองตัวเลย
แยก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 
กลางกลางหลังรถมาแล้ว
หมดหมด
เข้ามาแล้ว ดูเลือดน้องคนเดียว
ไอ้สัตว์เด้อ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สนใจแถตึกมั้ง
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ตามมาตามมา
ระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ซากซาก
ให้แสงไอ้แท็ก
สองซาก ตัวนี้ซาก อยู่กลางล่าสุด
ส้ม ในส้มในส้ม บอกจบ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ